ที่จังหวัดเพชรบูรณ์วันที่ 25 กรกฎาคม 2567 เวลา 9:09 น.จังหวัดเพชรบูรณ์โดยสำนักงานประมงจังหวัดเพชรบูรณ์จัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ 300,000 ตัวเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ อ่างเก็บน้ำห้วยไผ่ขวาง ตำบลห้วยโป่ง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์โดยนายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรี chairat phumchuai ประมงจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีโดยนางสาวมุกมณีมุกสิกรัตน์หัวหน้ากลุ่มบริหารจัดการด้านการประมงสำนักงานประมงจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอหนองไผ่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยโป่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกำนันผู้ใหญ่บ้านอสม.ประมงอาสานักเรียนจิตอาสาและประชาชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรม กิจกรรมครั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และยังเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรและเพิ่มพูนปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นตลอดจนเพื่อให้หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปมีส่วนร่วมในการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำสำหรับพันธุ์สัตว์น้ำที่นำมาปล่อยในครั้งนี้ผลิตจากศูนย์วิจัยและการพัฒนาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเพชรบูรณ์ประกอบด้วยพันธุ์ปลาตะเพียนทองพันธุ์ปลาตะเพียนขาวและพันธุ์ปลาพวงชนิดละ 100,000 ตัวรวมทั้งสิ้น 300,000 ตัว นอกจากนี้ยังมีการมอบพันธุ์สัตว์น้ำให้แก่ตัวแทนหมู่บ้านจำนวน 5 หมู่ในพื้นที่อีกด้วยโดยการจัดกิจกรรมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากอำเภอหนองไผ่องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยโป่งและชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลห้วยโป่งที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เพลินจิตสวนสินพงศ์สวทเพชรบูรณ์รายงาน